BenjaDavid
Welcome to BenjaDavid. We are today in the wonderful village of Sacedón. You know, it's close to one big water reservoir called Entrepeñas Pantano. <laughs>
มาถึง ภาคภาษาไทยกันนะทุกคน
Qué fuerte.
ตอนนี้เราอยู่ที่ Sacedón นะคะ อยู่ที่ Guadalajara วันนี้เป็นมาเจอโอนะคะ เรามาพักกับโอสองคืน weekend นี้ สุดสัปดาห์นี้ค่ะ ก็มากันทั้งครอบครัวเลย หมาหนึ่งเด็กหนึ่ง โอเค ตอนนี้เรากำลังเดินมาที่ตรงนี้นะคะ เป็นสนามเด็กเล่น มันเปิดไหมล่ะโอ เสียงระฆัง เสียงระฆังจากโบสถ์กระหน่ำมากเลย นี่นะคะทุกคนหมู่บ้านนี้นะ ถ้าทุกคนชอบกิจกรรมทางธรรมชาตินะคะ เป็นแนะนำให้มาเลยนะคะ เพราะว่าเป็นอย่างที่เดวิดพูดไปตอนต้นต้นคลิปเนาะที่บอกว่าที่เนี่ยเป็นเป็นหมู่บ้านที่อยู่ระหว่างเขื่อนนะคะ เขื่อนเป็นยาอะไรสักอย่างหรือเอนเตเปญาสใช่ เขื่อนชื่อว่าเอนเตเปญาสนะคะ ก็จะมีเอ่อที่เล่นน้ำมีกิจกรรมคายักอะไรอย่างนี้เนาะมีเส้นทางเดินป่ามีมีเส้นทางนี่เส้นทางเดินป่าเห็นไหมคะ แล้วก็มีเส้นทางขี่จักรยานด้วยนะคะ ตอนนี้เรากำลังอยู่ด้านหน้าเอ่อศูนย์ประชาสัมพันธ์นะคะของหมู่บ้าน เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงกิจกรรมพรุ่งนี้แล้วก็เนี่ยเอ็กเตอร์อยากจะมาลองเล่นอันนี้นะคะ ไปปีนป่ายของเด็กน้อย ไม่รู้เขาเปิดหรือเปล่าไม่เห็นมีใครเลย เดี๋ยวมารอดูกันนะคะ สรุปว่าไอ้ตรงปีนป่ายเมื่อกี้ปิดไปแล้วนะคะทุกคน แล้วก็กิจกรรมพรุ่งนี้ในภาคเช้าก็เต็มแล้วด้วย เราก็เลยลงมาเดินดูวิวตรงน้ำข้างล่างกันนะคะ อุ้ยเรือเต็มไปหมดเลย อยู่นี่นะคะ หมู่บ้านเล็กๆก็เดินถึงได้ ไม่ต้องใช้รถก็ได้เดินเดินเดินเอา อย่างที่เบนบอกไปเนาะทุกคลิปเลยคนสเปนคือเดินเก่งมาก โดยเฉพาะคนมาดริดนะทุกคน <laughs> เดินเก่ง Honey, that's the boat or what? That's the boat or what?
Yeah, son, son barquitos de motor, cariño.
Huh?
You know, you can have a boat like ours here.
Oh, really?
Easy.
เกือบจะถึงกันแล้วนะคะทุกคน อันนี้จะไม่เหมือนที่เป็นกับเดวิดเออไม่ใช่สิไม่ อันนี้จะไม่เหมือนที่พวกเราไปกันตอนเมื่อสุดสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เพราะว่าอันนั้นคือเป็นลากูนเนาะ เป็นทะเลสาบ แต่ว่าตรงนี้คือเป็นน้ำที่เกิดจากเขื่อนนะคะ เขื่อนเอนเตรเปญัส ก็อันนี้คือคุณปู่กำชับมาก เพราะคุณปู่เป็นห่วง คุณปู่บอกว่าให้ระวังนะ ให้ใส่ชูชีพนะเวลาเล่นน่ะ เพราะว่าสถิติที่คนจมน้ำในน้ำเขื่อนแบบนี้มันมากกว่านะคนที่จมน้ำอยู่ในทะเลสาบ แกก็ห่วง ก็คอยย้ำอยู่นั่น โอเคมา โอบอกว่าเดี๋ยวตอนสุดสัปดาห์ตรงนี้คือจะเต็มไปด้วยผู้คนนะคะ วันนี้วันศุกร์นะคะทุกคน เบนคิดว่าพรุ่งนี้หรือว่าวันอาทิตย์เนี่ยคนน่าจะเยอะเลยตรงนี้ เขาก็จะมาเล่นน้ำกันตรงนี้ค่ะ ตอนแรกอะเราว่าเราจะไปทำกิจกรรมพายเรือคายักกันนะคะ แต่ว่ามันอยู่อีกฝั่งหนึ่งมันไม่ได้อยู่ฝั่งนี้ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าพรุ่งนี้จะเอายังไง อย่างที่เบนบอกไปว่าเขาบอกว่าช่วงเช้ามันเต็มเหลือแต่ช่วงเย็น ช่วงเย็นก็อากาศก็ร้อนนะ สี่โมงเย็นถึงสองทุ่มอะ ร้อนเลยล่ะ เป็นช่วงพีคอากาศร้อนมาก Full of stone.
Yeah, but no one's there. With the scarpini que se even to they
No, no te bebas el agua.
One, two, three.
Okay, okay, let's start.
One, two, three. ทุกคนคะ ตอนนี้เป็นเวลาสามทุ่มของที่นี่นะคะ ยังไม่ได้แนะนำโอเลย โอค่ะ <laughs> A little girl in Spain นะคะทุกคน นี่เดี๋ยวอีกสักหน่อยนะคะ เราจะเห็นวิวพระอาทิตย์ตกตรงมุมนี้กันนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็ก็เออเดี๋ยวรอไปก่อนเนาะ นี่เลย วิวบ้านโอนะคะทุกคน เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราจะไปดูบ้านหลังใหม่ของโอกัน อีกไม่กี่เดือนข้างหน้า
No, abajo. <laughs>
มา มารอดูกันว่าเราจะทำอะไรกันต่อพรุ่งนี้นะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเบนขออนุญาตไปตำส้มตำกินกันดีกว่า เพราะว่าไหนๆมีเพื่อนกินทั้งทีต้องจัดเต็มค่ะ บ้านวิวดีมากเลยเนาะทุกคน ข้างล่างคือคลึกครื้นมาก เพราะว่ามีบาร์อยู่ข้างล่างสองบาร์
อย่างนี้เอาเก้าอี้อย่างนี้
นี่
ปุ๊บแล้วก็เบียร์แก้วหนึ่งโอ้ฟิน
บรรยากาศแบบว่า rooftop bar ใช่ไหม
ใช่ เป็น rooftop ค่ะ
เออ นั่ง เราขาด
มีเก้าอี้อีกตัวหนึ่งอยู่ข้างใน
เราขาดเบียร์นะโอ เราขาดเบียร์
ใช่ใช่ขอโทษ ขอโทษแต่เรามีน้ำหวานนะ
<laughs> มาถึงตอนนี้เป็นเวลาสี่ทุ่มนะคะทุกคน บรรยากาศสี่ทุ่ม ที่หมู่บ้าน Sacedón นี่เลยคลึกครื้นมาก ผู้คนเต็มบาร์กันเลยค่ะ นี่ดูบาร์ด้านล่าง คนเยอะมากเลย เมื่อกี้เราสองคนเพิ่งเดินลงไปซื้อเบียร์ก่อนที่จะหมด หมดเวลาจำหน่ายแอลกอฮอล์นะคะ เดี๋ยวเบนมาถ่ายให้ดูอีกทีตอนที่มันมืดแล้วนะคะ ตอนนี้ทุกคนคะสี่ทุ่มครึ่งนะคะ สองพ่อลูกเขาก็กำลังนั่งกินข้าวกันในความมืด <laughs> แล้วก็นี่บรรยากาศด้านนอกนะคะ ยังคลึกครื้นกันอยู่เลย สี่ทุ่มครึ่ง บาร์ด้านล่างคนยังเต็มอยู่เลย แล้วก็ฝั่งนู้นดูมี มีเพลง เสียงคลึกครื้นพอสมควร เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ เราจะไปเล่นน้ำกัน แล้วก็ไปดูวิว แล้วก็จะไปอีกหมู่บ้านหนึ่งนะคะ ที่คุณปู่แนะนำมา อย่าลืมติดตามดูกันนะคะทุกคน โอเคค่ะทุกคน สำหรับวันนี้เบนก็จะจบคลิปลงตรงนี้เลยละกันนะคะ ยังไงก็อย่าลืมติดตามดูคลิปอื่นๆของเบนด้วยนะคะ คืนนี้พวกเราก็ขอลากันไปก่อนค่ะ Buenas noches.